สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่องสามหลังณวัฒน์ประกาศลาออกก่อนหน้านี้เกิดดราม่าสนั่นโซเชียลจากกรณีที่พิธีกรชื่อดังณวัฒน์ อิสรไกรศีลติดเชื้อโควิดกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าตัวก็คอยออกมาอัปเดตอาการให้แฟนๆได้ทราบข่าวเกือบทุกวันเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆคาดว่าอีกไม่นานก็คงจะหายดีออกจากโรงพยาบาลได้แล้วแต่ในระหว่างที่เจ้าตัวกำลังรักษาตัวอยู่นั้นก็เกิดประเด็นดราม่าต่างๆนานามากมายซึ่งก็ได้เคลียร์จบทุกประเด็นเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศขอลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยทางช่องสามเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกสี่ที่ผ่านมาโดยระบุว่าขอยุติการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปถ้าสัญญาณมาว่าอย่าพูดเรื่องเจ้าสัวเพราะกลัวไม่ได้สปอนเซอร์จบใครอยากจะก้มเอาเสียตังค์มันเชิญไม่ต้องส่งข้อความมาแสดงอิทธิฤทธิ์เหนือผมส่วนรายการอื่นเดี๋ยวมาเคลียร์จำเอาไว้ผมไม่ support พวกคุณเด็ดขาดไม่มีทางอย่าคิดว่าผมกลัวและด้วยความเคารพผมเคารพผู้ที่ทำงานด้วยกันผมจึงตัดสินใจให้ตัวเองฟรีเพื่อให้ไม่เป็นปัญหาต่อทุกคนเพราะผมจะใช้สมองทำงานผมไม่อยากให้คุณเอาเศษตังของคุณมาบังคับผมจำเอาไว้ฉะนั้นสถานีไม่ต้องมาตื่นเต้นกับผมทีวีไม่ใช่อนาคตหรอกจำเอาไว้และหลังจากที่ณวัฒน์ได้ออกมาประกาศลาออกไปนั้นพบว่าส่งผลกับหุ้นของช่องสามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวหุ้นของ บี อี ซี บริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนปิดตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อหุ้นซึ่งตกลงไปถึง สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัปเดตข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ